อะไรอย่างเงี้ยสองตัวเนี้ยรวมกันเป็นตัวนี้เลย แล้วคือมันเหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างเรามาก แล้วเข้ามาสู่หมวดที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> และต่อมาตัวสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นเซรั่มครอบคลุมทั้งหมดและอีกอย่างคือตัวเนี้ยเป็นแบบชอบของชอบที่สุดในเซรั่มทั้งหมดนี่ สวัสดีค่ะ Hi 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 everyone นะคะ Welcome to ช่อง Gankster Channel อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็กลับมากับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า My Favorite of the Year 2020 นั่นเองนะคะ คิดว่าคงไม่สายเกินไปสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ ในสำหรับสิ้นเดือนของเดือนมกรานี้ เราคิดว่ามันยังอยู่ในช่วงใกล้ๆปีใหม่ดูเนาะก็ขออภัยสำหรับวิดีโอที่มาช้านะคะ แต่วิดีโอต่อๆไปจะพยายามทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเองนะคะขอให้ทุกคนติดตามชม แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูวิดีโอคลิปนี้เป็นคนแรก อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe แล้วก็ลืมกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ใน category ต่างๆเนาะเราขอพูดถึงสภาพผิวโดยรวมของเราก่อนเนาะว่าเราเป็นคนผิวที่ค่อนข้างจะผิวมัน แล้วก็ มีสิวมีรอยแผลเป็น แล้วก็มีความไม่เรียบเนียนของผิวค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าหนึ่งเราเป็นสิวเนาะแล้วเราก็เคยเป็นอีสุกอีใสตอนอายุ 20 ต้นๆมาเลยทิ้งรอยไปค่อนข้างเยอะ ปัจจุบันเราอายุประมาณ 20 กลางๆ ก็เป็นการคาดเดาเนาะให้แบบ เท่าไหร่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยก็เราเกิดปีหมูอะให้ทายกันประมาณนี้ดีกว่า ปีหมูปีนี้ก็เท่าไหร่ก็ลองไปนับดู ผิวเราโดยรวมก็จะประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็มีการ makeup มา ประมาณหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอกก็คือ การที่เราใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เห็นผลกับเราเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นกับคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ ก็อยากจะให้ดูไว้เป็นว่าเออตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไง feeling ยังไง บางคนเห็นผลเนี่ยอาจจะเห็นผลที่แตกต่างกันเนื่องจากสภาพผิวที่แตกต่างกัน แล้วเราก็ไปสู่category แรกกันเลยดีกว่าค่ะ และในหมวดแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือหมวดของเรื่องของ cleansing นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยล้างหน้าไม่สะอาด ต่อให้เราใช้ครีมดีแค่ไหน หรือว่าลงแบบอะไรหลายชั้นมากแค่ไหนเนี่ย มันก็จะไม่เกิดผลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆสำหรับการ cleansing ทุกคนควรจะล้างหน้าก่อนนอนนะคะ บอกทุกคุณผู้ชมแล้วก็บอกตัวเราเองด้วย เพราะว่าบางครั้งมันก็คงมีบ้างแหละ บางวันที่เหมือนแบบเหนื่อยล้าแล้วของงีบแล้วก็หลับยาวอะไรเงี้ย อย่าโกหกนะคะ มันต้องมีทุกคน หรืออาจจะมีแค่ดิฉัน คนเดียวหรือเปล่าอ่ะแล้วก็มาสู่หมวดนี้กันดีกว่า แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการรีรอนี่นะคะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงการ cleansing step แรกที่เราจะพูดถึงนี่นะคะ ก็คือถ้าเกิดพูดถึง point makeup เราเป็นส่วนตัวไม่ค่อยใช้ point makeup แต่เราจะมีติดไว้เสมอ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เราติดเอาไว้เสมอนั่นเองนะคะ ก็คือตัว 1028 ตัวนี้จะเป็นตัว cleansing eye and lip makeup นี่นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวที่ชอบมากใช้แล้วไม่แสบตาเลย ไม่ว่าจะแบบลงเมคอัพที่ตาหนักมากแค่ไหน บางวันเนี่ยเราต้องถ่ายคลิปที่มันค่อนข้างจะมีความแบบ full makeup อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวันไหนที่เราต้องเหมือนแบบมีการโชว์ มีงานแสดงของเราอะไรอย่างเงี้ย full makeup มากๆ จะบอกว่าตัวเนี้ยตัวเดียวก็คือเอาพลอยเมคอัพของตาและปากอยู่มากๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปต่อตัวที่2กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวที่ 2 ที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของ cleansing oil เราจะบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่ใช้ cleansing water หรือว่าไม่ใช้ micellar water มานานมากแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าการใช้ micellar water กับสำลีเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความแบบทำให้ผิวหน้าเราแดงได้ง่าย เพราะว่า 1 เราเป็นคนมีสิวได้ง่าย แล้วก็เหมือนแบบผิวเราค่อนข้างจะแดงง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยละเว้นการใช้พวกสำลี เพราะว่าเดี๋ยวสำลีมันจะต้องไปใช้ในเวอร์ชันโทนเนอร์แล้วอะแล้วก็การลงที่เราต้องมานั่งเช็ดสำลีกับการแบบเมคอัพบ่อยๆเนี่ยมันทำให้ผิวเราค่อนข้างระคายเคืองได้ง่าย เราก็เลยไปการใช้แบบ cleansing oil แทนนั่นเองนะคะ ซึ่ง cleansing oil ที่เราใช้เนี่ยก็จะมี 2 ตัวที่เราชอบนะคะ เป็น my favorite ซึ่งเป็นตัวถูกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่เป็นตัวแพงตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว luxury หรือตัวแพงที่เราจะใช้ในวันนี้ ที่เราพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือตัว SHU UEMURA นั่นเองนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ดีมากๆ จริงๆ แล้วเป็น my favorite ของหลายๆ คนมากๆนะคะสำหรับตัว SHU UEMURA ที่เป็น Skin Purify Cleansing Oil ตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ย oil ของเขาเนี่ยจะเป็น oil ที่บางเบา แต่ว่าถ้าจะแบบเปรียบเทียบทั้งหมดนะ เขาจะหนาที่สุดในตัวของ oil ของ SHU แต่ว่าตัวเนี้ยก็ยังถือว่าบางเบาในสำหรับ counter brand ทั่วๆไปนั่นเองนะคะ จะบอกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยดีมากๆ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยแค่นวดๆแป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้ล้างเมคอัพไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพลอยเมคอัพต่างๆ ตามาสคาร่าหรือว่าปากตัวเนี้ยล้างออกได้สะอาดหมดจด แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ราคาย่อมเยาวกลิ่นคล้ายๆกัน แต่ว่าเนื้ออาจจะหนักกว่านิดนึงนั่นเองนะคะ เป็นตัวที่เราแอบชอบ แล้วก็ใช้มาโดยตลอดในประมาณปีนี้นะ ก็คือตัว The Face Shop Real Blend Rich Cleansing Oil นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัว cleansing oil ของ The Face Shop นั่นเองนะคะ น่ารักตรงที่ว่าเขามีตัวแบบว่ามีแบบดอกไม้อยู่ข้างใน แล้วก็กลิ่นเขาเนี่ย คือค่อนข้างจะ therapy มากๆ จะบอกว่าปีนี้เป็นอะไรที่หลาย ๆ อย่างเราค่อนข้างจะใช้ให้มันแบบ calm จิตใจ เพราะว่าอย่างที่รู้เนาะสถานการณ์บ้านเมืองของเราก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นัก และเขาเนี่ยก็ล้างเมคอัพได้อย่างหมดจด แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยแอบจะมีความแบบ sticky หรือว่าหนักกว่าตัวที่เป็นตัว SHU นิดนึงนั่นเองนะคะ แต่ว่าถือว่าสามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครงบน้อยนะคะ แบบว่าไม่เพียงพอที่จะแบบไปใช้ SHU ขวดใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวที่แนะนำนะคะสำหรับตัว The Face Shop Cleansing Oil ค่ะ และหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องมีการ second cleansing นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นแบบการ ล้างหน้าเพิ่มเติมนี่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แค่ oil ตัวเดียวเนี่ย มันอาจจะแบบไม่หมดจด มันจะอาจจะมีสิ่งตกค้างบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือว่ามันจะมีความแบบมันหลงเหลืออยู่นั่นเองนะคะ สิ่งที่เราจะแนะนำในการล้างหน้าของเราเพิ่มเติม ก็คือโฟมล้างหน้านั่นเอง ซึ่งส่วนตัวน่ะเราชอบตัวนี้มากๆสำหรับตัว Free Mild Soap Free Plus ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมากๆในปีนี้จะบอกว่าเห็นแล้วแบบหลอดบูบี้มากๆ ซึ่งตัวนี้มีคนรีวิวไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ไปซื้อตามเขามาแล้วเราก็ชอบจริงๆว่าทำไมเขาถึงขายดี ลักษณะของเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อ ขาวๆเวลาใช้ออกมาก็คือใช้เป็นตีฟองได้ง่าย แล้วก็มันไม่ค่อยมีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นเลยดีกว่า แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือมันแบบทำให้ผิวเราหลังจากล้างหน้าเราไม่แห้งตึง แล้วก็ feeling คือดีมากๆ โฟมก็คือนุ่มมากๆเลยนั่นเองนะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ พอมาพูดถึง Free Plus แล้วเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าต้องใช้คู่กับ Free Plus ตลอดนั่นเองค่ะ ว่าทำไมถึงใช้ cleansing foam เพราะว่าเราใช้คู่กับตัวนี้นี่เองค่ะ FOREO อันนี้จะเป็น Volume 2 หรือว่าเป็นรุ่น 2นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยปีนี้ใช้ตลอดทั้งปีแบบแอบเขินนิดนึงเนาะ เพราะว่าน้องคือใช้ตลอดทั้งปีมากจริงๆ ตอนแรกเนี่ยก็คือคิดว่าไม่รู้จะได้ผลจริงหรือเปล่า แต่ว่าพอมาลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าละเอียดขึ้น แล้วก็สิวผดแล้วไม่ใช่สิวผดสิแบบพวกสิวแบบตรงสิวเสี้ยตรงจมูกตรงเนี้ย แล้วก็ตรงสิวบริเวณข้างแก้มที่มันจากแบบอุดตันอะไรอย่างเงี้ยลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการล้างหน้าเนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ล้างหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ครอบคลุมรวมทั้งหมดที่พูดมาไม่ว่าจะเป็น cleansing oil cleansing foam อะไรอย่างเงี้ยสองตัวเนี้ยรวมกันเป็นตัวนี้เลย แล้วคือมันเหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างเรามากในช่วงช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบว่าคือแบบเหนื่อยกับการทำงานหรือว่าแบบแต่งหน้าจัดๆแล้วคือแบบเหนื่อยมากอยากจะนอนมากแล้ว จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยชีวิตเราไว้มาก ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Philosophy Purity Cleanser นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น all in one ไม่ว่าจะเป็น cleansing oil ไม่ว่าจะเป็น cleansing foam แล้วก็สามารถแบบลบได้ทั้ง point makeup ด้วยนะคะ พวกแบบว่า mascara ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น mascara ที่มันล้างยากเนี่ย ที่มันแบบ waterproof มากๆเนี่ย อาจจะต้องใช้ point makeup เพิ่มนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถลบ point makeup ได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยอีกอย่างที่เราชอบนั่นเองนะคะ คือเขาสามารถเป็นพวก สามารถเอาไปล้างแปรงแล้วคือแปรงเรายังนุ่มไม่ได้แบบนิ่มมาก คือเราใช้แบบใช้เยอะมาก เพราะว่า ด้วยความที่แบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบต้องล้างแปรงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันตัวเนี้ยมันเอาไปล้างแปรงแล้วคือมันแอบเสียดายเสียดายนะ เพราะว่าเขาราคาแอบสูงนิดนึง แต่จะบอกว่าเขาไปล้างขนแปรงแล้วคือแปรงนิ่มมาก แต่ น้องเขาก็ไม่ได้ราคาแพงอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ตัวที่ราคาถูกเนี่ยสามารถไปซื้อแบบ Dual Set ได้ที่ King Power รู้สึกว่าเขาจะแบบเหมือนมีใน Home Delivery ด้วยนี่เองนะคะ ราคาจะถูกมากกว่าที่เราไปซื้อใน Domestic หรือไปซื้อในห้างปกติ ซึ่งมันจะแบบ เราขอบอกว่าราคามันดีมากๆ เราเพิ่งกดสั่งไปเมื่ออาทิตย์นี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า เออ น้องเขาอะใช้ดีจริงๆ ไม่ว่าจะแบบอย่างที่เราบอกนะ มันแบบเป็น cleansing oil ก็ได้ เป็น cleansing foam ก็ได้ คือตัวเดียวจบเลย แล้วก็สามารถเอามาล้างแปรงก็ได้ อีกอย่างหนึ่งตอนเช้ารีบๆเนี่ยตัวเนี้ยเอามาโกนหนวดได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันแบบ คือด้วยความที่ตัวน้องเขาจะลื่นๆนิดนึง มันเหมือนแบบมีสารที่แบบว่าลดแรงตึงผิวอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า เออ มันพอโกนหนวดแล้วคือมันแบบโกนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะสำหรับตัว Philosophy Purity Cleanser ค่ะ และมาสู่step ที่ 2 นะคะ ก็คือโทนเนอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นการโทนผิวหรือปรับสภาพผิวที่ดีก่อนที่จะทำให้เหมือนแบบลงพวกครีมหรือ emulsion หรือเซรั่มต่างๆนี่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโทนเนอร์เป็นอะไรที่สำคัญพอๆกันกับการ cleanser เพราะว่าพอ clean แล้วเนี่ยเราก็คือพอ clean เอาสิ่งสกปรกออกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรับสภาพผิวให้balance แล้วก็ทำให้ผิวดูสมดุลมากยิ่งขึ้น จะบอกว่าไอตัว Philosophy ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะช่วยปรับสภาพผิวไปด้วยในตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากให้แบบโทนผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรา love มากๆ แล้วยังหาตัวตายตัวแทนของเขาไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็คือตัว Paula's Choice Resist Advanced ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้คือเขาจะไม่เหมือนตัว Paula's Choice ตัวอื่นๆ คือ Paula's Choice ตัวอื่นที่เป็นโทนเนอร์เนี่ยจะเป็นน้ำคือเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความหนืดนิดนึง แต่เวลาเช็ดไปแล้วเนี่ยผิวไม่เหนอะหนะหน้า แล้วจะบอกว่าเรายังหาโทนเนอร์ของยี่ห้ออื่น ไม่ได้เลยนะคะ ที่สามารถจะมาแทน Paula's Choice ซึ่ง Paula's Choice เนี่ยเป็นโทนเนอร์ที่ใช้แล้วสามารถแบบ สะอาดจริงๆ แล้วก็calm down ผิว แล้วทำให้ผิวเนี่ย เรารู้สึกว่าพร้อมที่จะรับ Skincare ต่อๆไป จะบอกว่าดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้โทนเนอร์ของ Paula's Choice ค่ะ และมาสู่step ที่ 3 นั่นเองนะคะ ก็คือ step ของ Lotion Essence หรือว่าน้ำตบนั่นเองนะคะ จะบอกว่า step นี้ก็เป็น step ที่มีความสำคัญอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะ และเรามี 2 ตัวที่เป็น my favorite อย่างที่เราสังเกตเนาะว่า favorite ของเราเนี่ยจะมีเป็น 2 ตัวซะส่วนใหญ่ คือตัวหนึ่งจะเป็นตัวราคาแพงหน่อย อีกตัวหนึ่งจะเป็นราคาที่ย่อมเยาแล้วก็สามารถที่จะซื้อได้ง่ายนะคะ ก็เป็น choice ให้กับทุกคนนั่นเองนะคะสำหรับตัวแพงหรือว่าตัว luxury ในวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเป็นลูกรักของใครหลาย ๆ คน แล้วก็ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ใครที่ถามเราว่าทำไมผิวหน้าดีจัง ตัวนี้จะบอกว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของเรานั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะกับ SK2 Pitera Essence นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 250 ml ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำตบของชื่อดังของ SK2 หรือเรียกอย่างว่าน้ำประเจี๊ยบนั่นเองนะคะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่ใช้แล้วถูกกับเรามาก อย่างบางคนใช้แล้วไม่ถูกใช้แล้วเป็นผดเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าแล้วแต่คนนั่นเองนะคะ แต่จะบอกว่าเราเนี่ยชอบตัวนี้มากๆ และคุ้มค่ากับการลงทุนมากนะคะ ถึงแม้น้องจะราคาสูง แต่น้องเนี่ยใช้นิดเดียว แล้วก็ ใช้ได้ยาวนานมากสำหรับขวดนี้นะคะไซส์ 250 ml เราใช้ได้ยาวถึงประมาณ 5-6 เดือนเลยนั่นเองนะคะ วิธีที่ถูกต้องสำหรับการใช้ตัว Pitera Essence นะคะ แนะนำว่าควรใช้กับสำลีเป็นการใช้ที่ถูกต้องแล้วก็เห็นผลมากที่สุด ถ้าใครใช้กับมือเนี่ยอาจจะเห็นผลไม่มากนั่นเองนะคะ ตัวนี้แนะนำว่าให้ใช้กับสำลีจะถูกต้องแล้วก็เหมาะสมและเห็นประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ต่อมาสำหรับตัวที่ราคาย่อมเยาและหาซื้อได้ง่ายมากกว่าตัว SK2 Pitera แล้วก็ซื้อได้บ่อยมากกว่า ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัว Melano CC วิตามินซีนั่นเองนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือใช้เยอะมาก เป็นช่วงไหนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ย อยากจะซื้อตัวนี้มาใช้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้มาตลอดต่อเนื่องนั่นเองค่ะ จะสังเกตว่าเรามีหลายขวดมาก ตัวนี้เป็นขวดที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดนี่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวที่หมดแล้ว ถามว่าทำไมถึงใช้เยอะ นอกจากใช้เป็นโลชั่นแล้วเนี่ย ตัวนี้เราจะบอกว่าใช้เป็น sheet mask ด้วยเองนะคะ ก็คือเราเอามามาร์กหน้าโดยการเทใส่สำลีแล้วก็แปะไว้ที่หน้า ตัวนี้เขาจะช่วยในการเหมือนแบบกระตุ้นให้ผิวเราเนี่ยเหมือนแบบ brightening แล้วก็อิ่มฟูได้มากขึ้น แล้วก็ตัวเนี้ยวิตามินซีเนี่ยเขามีวิตามินมีคุณประโยชน์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องในการแบบว่าผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วอย่างตัวเนี้ยคือมันมีความแบบชุ่มชื้นจากตัวน้ำตบเขาด้วย แล้วเวลาเอามามาสก์หน้าเนี่ยคือมันช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยมันจะมีความแบบใสขึ้น เวลาแต่งหน้าแล้วคือติดทนมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นตัวที่ เราแนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้แล้วแพ้ก็ต้องข้ามน้องไปนั่นเองนะคะ อย่างที่เราบอกเนาะว่า Skincare เนี่ยอาจจะเหมาะกับใครบางคน แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับใครบางคน เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอา Skincare เนี่ยมาเหมือนแบบมา test กับผิวเราก่อนว่าเออมันเหมาะกับเราไหม และมาสู่ขั้นตอน step ของเซรั่มนั่นเองนะคะ เซรั่มที่เรามาพูดในวันนี้มีทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่ง 3 ตัวในวันนี้ก็คือลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกัน ซึ่งตัวแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยเป็นเซรั่มที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวได้อย่างรวดเร็วไม่ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัว Snail A ซึ่งตัวนี้เป็นแบรนด์ไทยนั่นเองนะคะ เป็นสารสกัดจาก เมือกหอยทาก ซึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นหอยพันธุ์สยามสยามหอยสักอย่าง something นะคะ ก็คือเป็นแบบเป็นเมือกหอยทากของคนไทย แล้วก็คิดค้นด้วยคนไทย ซึ่งจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาแบบว่า ดีมากๆในที่ว่าช่วยในการฟื้นฟูผิวเมื่อว่าแบบเวลาเราไปกดสิวมา หรือว่าผิวแดงหรือแพ้อะไรมา หรือว่าทำเลเซอร์อะไรตัวเนี้ย ตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูผิวในชั่วข้ามคืนแล้วก็คือเหมือนแบบมันทำให้ผิวเรา calm down แล้วก็ทำให้ผิวเราสมานได้ดีมากยิ่งขึ้น จะบอกว่าใครที่เป็นสิวหรือเป็นรอยสิวเยอะๆเนี่ย หรือว่าแบบว่าเออผิวไปทำเลเซอร์มาตัวเนี้ยแนะนำมากๆเลยนี่เองนะคะ แล้วก็มีโปรในวัตสันบ่อยๆ1แถม1ราคาน้องสูงนิดนึง แต่พอเรามีโปรแล้วเนี่ยหน้าต่ำมากๆเลยต่อมานะคะ ก็เป็นตัวที่ 2 ก็คือเป็นเซรั่มที่พูดถึงพวกการกระจ่างใสหรือ radiant นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว Olay White Radiant นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น Light Perfecting Essence มันจะมีแบบเนื้อเขาคล้ายๆเหมือนแบบ emulsion นิดนึง จะมีความแบบเป็นขาวๆขุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ คือตัวเนี้ยคือใช้แล้วสบายผิว packaging ใช้ง่าย ราคาไม่แพงมาก มีโปรบ่อย แล้วก็เห็นผลได้ดีนะคะ ก็คือแบบรอยดำรอยแดงต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆจางลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็คือใช้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้ามีนอกจากให้เรื่องความกระจ่างใสแล้วยังให้เรื่องความชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าความชุ่มชื้นก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าคือใช้แล้วรู้สึกได้เลยว่าหน้าเราอะใสขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะและต่อมาตัวสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นเซรั่มครอบคลุมทั้งหมดและอีกอย่างคือตัวนี้เป็นแบบชอบของชอบที่สุดในเซรั่มทั้งหมดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ บอกได้เลยว่านอกจากเป็น my favorite ของเราแล้วเนี่ย เป็น my favorite ของหลาย ๆ คนมาก ๆ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ The Face Shop เยวดำนั่นเองนะคะ เยวดำลายนี้จะบอกว่าน้องคือทำได้ดีมาก ๆ เป็นเซรั่มที่ครอบคลุมมาก ๆ เราใช้ทุกวันตลอดแบบ คือปีนี้ใช้น่าจะประมาณขวดเนี้ยขวดที่ 2 แล้วก็พักบ้างก็คือไปแอบไปใช้ลายอื่นบ้าง ก็ไปลองลายอื่นเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าลายอื่นตัวไหนดีกว่าตัวเยวดำตัวเนี้ยจะมาบอกให้ฟังนะคะเองนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเราชอบมากๆ เพราะว่า 1 นอกจากทำให้แบบหน้าเราดูกระจ่างใส ผิวอิ่มฟูแล้วเนี่ย แล้วมันจะให้เอฟเฟกต์ในเรื่องของมันแบบ makeup นิดนึง เพราะว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ย เนื้อเขาจะมีความแบบทำให้แบบหน้าเราดูอิ่มฟู ดูเหมือนสาวเกาหลีอะว่างั้นเถอะ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆ ถึงแม้เขาจะมีน้ำหอมอ่อนๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าระคายเคืองเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นเครือเดียวกับเครือของพวก History of Woo อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นลายแบบ เป็นลูกๆของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือส่วนประกอบของเขาเนี่ยค่อนข้างทำมาได้ดี แล้วก็คาดหวังผลได้ค่อนข้างชัดเจนนี่นะคะ แนะนำมากๆตัวนี้ แล้วก็เขาเนี่ยมีลดบ่อยๆ ก็ลองไปตามดูนี่นะคะสำหรับตัวเยวดำจาก The Face Shop ค่ะ และมาสู่ขั้นตอนของ Eye Cream นั่นเองนะคะ ซึ่ง Eye Cream ปีนี้มีติดโผมาตัวเดียวนั่นเองนะคะ ก็คือจาก The Face Shop เช่นเดิมค่ะ เยวดำลายสีม่วงตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นลายที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น premium line หรือว่าเป็นแบบเป็นตัวที่แพงที่สุดของตัว The Face Shop นั่นเองนะคะ เป็นลายที่เรารู้สึกว่าใช้ดีพอสมควร แล้วก็เป็นตัวที่เราชอบมากๆในปีนี้เนาะ เราลองลายครีมมาหลายตัวแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบมาก แต่เราจะใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ ตอนเช้าใช้ได้แต่จะต้องบางนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เนื้อเขาค่อนข้างจะเป็น creamy ที่แบบค่อนข้างจะหนานิดนึง เวลาใช้เนี่ยเราจะเอามา warm ที่หลังนิ้วมือแล้วก็ค่อยๆ tap ลงไปที่ตานะคะ เราเคยแนะนำไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนบอกว่าโอ๊ยทำไมใช้ไม่ค่อยดีเลย แต่เราจะบอกว่าวิธีการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเอามา warm ที่นิ้วมือให้มันแบบ melt ให้มันแบบเนื้อครีมเขาบางลงมานิดนึงก่อนแล้วค่อยเอามาใช้นะคะ มันจะทำให้เนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าไปได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้เราส่วนตัวนะเรารู้สึกว่าการทำแบบนี้ทำให้ผิวเราทำให้แบบรอบดวงตาเราเนี่ยมันแบบดูดซึมครีมได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตัวนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้คาดหวังผลในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็สารสกัดของเขาจะเป็นพวกเขากวาง แล้วก็โสม แล้วก็เหมือนแบบโสมแดงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยกลิ่นเขาอาจจะมีความแรงนิดนึง แต่ว่าไม่ระคายเคืองตานั่นเองนะคะ ใช้ดีมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ น่าแนะนำอีกตัวหนึ่งของ The Face Shop ค่ะ แล้วเข้ามาสู่หมวดของครีมนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นหมวดที่ค่อนข้างจะสำคัญอีกหมวดหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราลงกับเซรั่มลง Skincare ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย แล้วเราไม่ลงครีมเนี่ย มันก็จะทำให้แบบผิวเราไม่กักเก็บน้ำหรือว่าเหมือนแบบสิ่งที่เราลงไปมันก็จะระเหยออกมาทั้งหมดเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมเปรียบเสมือนแบบเป็นโล่บางๆนะคะ ก่อนที่จะเป็นกันแดดนั่นเองนะคะ ครีมเนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะในช่วยในการแบบปกปิดผิวทำให้ผิวเรายังแบบเด้งฟูอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวแรกที่เราจะพูดเนี่ยตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวที่เราพูดถึงแบบให้ความแบบเด้งฟูอย่างชัดเจนแล้วคือให้เอฟเฟกต์แบบสาวเกาหลีมากนะคะ ก็ต้องมาจากแบรนด์เกาหลีอีกเช่นเดิมค่ะ จาก The Face Shop เช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นลายเดียวกับตัวเยวดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ The Face Shop เยวดำครีมลายสีชมพูค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กเป็นไซส์ขนาดทดลองเนาะ เพราะว่าเราซื้อเยวดำมาหลายขวดแล้วเขาก็ให้อันนี้มา เรารู้สึกว่าเราชอบมาก แล้วคือมันแบบ เนื้อเขาจะมีความแบบเหนียวนิดนึง แต่เวลาใช้ลงเป็นใบที่ผิวแล้วเนี่ย เนื้อจะประมาณนี้นะคะ แต่พอเวลาลงไปที่ผิวแล้วเนี่ย ผิวมันจะมีความแบบฉ่ำแบบขึ้นมาแบบนิดนึง แล้วทำให้ผิวเราดูเกาหลี แล้วเวลาแต่งหน้าแบบแนวเกาหลีอะทำให้ผิวดูสุขภาพดี และอีกอย่างกลิ่นเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบหอมอ่อนๆ แล้วตัวเนี้ยคือให้เอฟเฟกต์ได้ดีมากๆในเรื่องของการแต่งหน้า และทำให้ผิวเราดูแบบชุ่มชื้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะพูดถึง Night Cream กันดีกว่า จะบอกว่าตัวนี้เป็น my favorite มากๆ เป็นตัวที่กู้ชีวิตมากๆ ก็คือถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกเหมือนแบบล้างหน้าแล้วเราแบบไม่อยากทาอะไรแล้วอะตัวเนี้ยทาก่อนนอนแล้วคือหลับได้เลยแล้วคือดีมากๆ ตัวนี้ก็คือตัว Philosophy Ultimate Miracle Worker Night นั่นเองนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือเลิศมากๆ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากอนุพันธ์เรตินอลวิตามิน A นะคะ ซึ่งวิตามิน A อย่างที่คนรู้นะคะ ว่ามันให้คุณประโยชน์ในหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอย เรื่องจุดด่างดำ เรื่องฝ้ากระ เอ๊ะ ฝ้ากระได้หรือเปล่านะ ก็เรื่องของเม็ดสีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของ aging พวกเรตินอลสารสกัดจากเรตินอลวิตามิน A เนี่ยช่วยเราได้เยอะมาก และจะบอกว่าตัวเนี้ยให้ผลเห็นผลได้ดีมาก เพราะว่าเขาใส่เรตินอลมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร หลังจากที่เราใช้แล้วเราพิสูจน์ได้นะ รู้สึกได้ว่ามันแบบ Miracle มาก ๆ ตามชื่อเขาเลยนะคะ Miracle Worker Night คือมันทำงานได้ดีมาก และมันเป็น my favorite มาก ๆ เพราะเราใช้มาเยอะมาก ๆ เราใช้มาถึง 2 กระปุกเลยนะคะ ปีนี้ คือน้องทำงานได้ดีมาก เพราะว่าคือถ้าเกิดว่ากลางคืนเนี่ยเราเหนื่อยล้ามากจริง ๆ แล้วเราทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะตื่นมาหน้าเราก็ไม่โทรมเลยนะคะ แล้วก็มันช่วยได้เยอะมากจริงๆ อย่างที่บอกว่า retinol วิตามิน A เนี่ยมันครอบคลุมมากๆ และตัวเนี้ยให้ผลดีมากจริง ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนแนะนำไปลองนะคะ ตัวนี้สำหรับตัว Philosophy Miracle Worker Night และอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวสุดท้ายค่ะ เป็นตัวที่เรียกว่าครอบจักรวาลใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เห็นพี่ปูเป้เขารีวิวไว้ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองอ่านของเขาดูแหละ แต่ว่าสำหรับตัวส่วนตัวแล้วที่เราชอบเพราะรู้สึกว่ามันใช้ง่าย แล้วก็มันแบบสมมติว่าออกไปเที่ยวออกไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยพกไปตัวเดียวมันเหมือนเป็นเซรั่มเป็นครีม เป็น emulsion มันแบบ all in one นั่นเองนะคะสำหรับตัว IPSA อันนี้นั่นเองนะคะ IPSA ตัวนี้คือเราจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรอะ IPSA ME อันนี้เราใช้เป็น number 2 นั่นเองนะคะสำหรับคนผิวผสม เราไม่เลือกคนสำหรับผิวมัน เพราะว่าเราเอาไว้ใช้ทั้งเช้าและตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวที่เป็นสำหรับคนผิวมันเนี่ย เนื้อมันจะบางลง เราก็เลยเอามาเป็นสำหรับผิวผสมแล้วเรามาทาให้บางลงดีกว่า เพราะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสำหรับผิวมันผิวผสมหรือผิวแห้งเนี่ย คือคุณภาพหรือสารสกัดเนี่ยเท่ากันแต่แค่ลักษณะของเนื้อครีมเนี่ยแตกต่างกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าบางวันเนี่ยเราก็มีความแบบผิวแห้งบ้าง บางวันก็มีผิวมันบ้าง เราก็รู้สึกว่าเอาของผิวผสมมาดีกว่า ซึ่งเราจะบอกว่าตรงเนี้ยใช้ดีมากๆ ตัวเดียวจบ ถ้าเกิดแบบไม่ทาเซรั่มเลยทาตัวเนี้ยตัวเดียวอะก็เอาอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเช้าและเย็นสำหรับตัว IPSA ME ค่ะ และมาต่อกันในหมวดของ sunscreen นั่นเองนะคะ